เอาแบบธรรมชาติเลย
เออเฮียหนุ่มให้อาหารไก่
อย่างนี้ไปสั่งช้าสั่ง บินนะ นี่แม่ทิ้งเราเนี่ยอยู่ตัวเดียวเลย
อืม
ยังคิดอยู่ว่า จะเอาผสมกับเพชรดำเนี่ย มาง่อน ให้กินยาถ่ายอะไรเช็ดเนื้อเช็ดตัวใหม่ให้มันสมบูรณ์ ตัวเมียแยกขังหมดเลยตอนนี้ ความสุขของเด็กบ้านนอก
ความสุขของเฮียหนุ่มเขา
ชอบ เลี้ยงสัตว์ ได้ดู สัตว์อะไรมันกินอะไรมันก็ ดี มันก็มีความสุขดีในตัวเนี้ยเราก็จะผสมนะเพชรดำ เรากำลังแต่งตัวอยู่ในตัวเมียตัวเนี้ย เนี่ยเครื่องเลยนะเนี่ย
ตัวนั้นแม่ไหนอะ
เนี่ย หน้าแดงแป๊ดเลย
เออ เชื่อง จับได้เออ
คอกเดียวกันกับเพชรดำเนี่ย
อืม
แม่แม่ง่อนเหมือนกันมีมันมันมีเลือดมาง่อนมาทิ้งแล้วนะ
อืม
อันนี้เราจะเอาเข้าเหล่ามันไงเราเลยเอาเอาคอกเดียวกันเลย ของเรากระดูกมันดีอยู่แล้วโครงสร้างมันใช้ได้แล้วตัวนี้ แข้งดำเนี่ยดู แม่ง ดูแต่ไอ้ขาวก็อย่าลืมไอ้ดำนะ ไอ้ดำเรานี่ตัวเจ็บเลยเนี่ย ประมาทไอ้ดำชุดไอ้ดำเราไม่ได้นะ นี่แหละชุดพม่าตีไทยเรา เดี๋ยวค่อยดูชุดพม่าชุดนี้ ร้ายกาจนะชุดไอ้ดำแล้วเนี่ย แล้วเราจะ กำลังสะสมก่อนเราทำสายก่อน ไก่เราอย่าไปผสมแบบมั่วๆ เล่นสายไปเลย เราเล่นสายไหนเราตั้งสายไหนเราเอาสายนั้นไปก่อน เราชอบไอ้ชุดไอ้เพชรดำแล้วก็ ผสมเลือดชิดไว้มั่งนะอย่าเพิ่งไปผ่ามัน เดี๋ยวจะเอาลูกเอาไอ้เพชรดำไปเกาะแม่มัน ต่อ อืมแม่มันยังมีแล้วเดี๋ยวอีกชุดเราไปผสมง่อนแล้ว เราจะถอดให้มันใหญ่แล้วง่อนก็ง่อนแล้วทีนี้ มาเนี่ย ชุดนี้เรายังจะเอาลูกมันเกาะกับแม่มันเลยเนี่ย เออ เราเดี๋ยวจะเอาไอโอเล่เกาะกับแม่มันนะ เพราะโอเล่มันใหญ่ทีนี้มันได้โครงสร้างแล้ว กลับเข้ามาให้เลือดมันชิดแล้วจะเก็บตัวเมียไว้ ชุดนี้แม่ดีเราแม่จ่ายลูกเรา คือเราจะเก็บสายแดงก็แดงสายดำก็ดำสายขาวก็ชุดขาวนะ ให้มันมีเลือดแท้ๆไว้ นะแล้วเดี๋ยวเรามาผสมไฟกันเองเรา ให้มันอยู่ในวงของเราก่อนแล้วเดี๋ยวทีนี้ ถ้าเราไปเที่ยวดูเราไปเห็นไก่ดีตัวผู้เราซื้อมาผ่าของเราได้ อืม เพราะเราชอบแบบตีแบบไก่แบบตีแผลหูแบบหักบินอะไรเงี้ยเราชอบแบบนั้น บางทีมาเข้าก็ชุดเราของเรามันเร็วไง ปุ๊บมันจะจะเก่งเลยไก่อะ เราไปดูเอาได้นะที่เขาซ้อมๆกัน เดี๋ยวไว้เราคัดแต่เราต้องมีสาย สายของเราเนี่ย ที่เราชอบไปเลยนะ อย่าอย่าไปเพาะมั่ว เพาะแบบเป็นสายเราชอบสายไหนเรายืมสายนั้น มันอาจจะยังไม่ได้เล่นนะนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เข้าสายเลือดมันไก่อะ เพาะเอาสายไปก่อน แล้วเราก็ชอบเลยนี่เราต้องไปทำงานไง เดี๋ยวเราขึ้นไปทำงานเนี่ยอ่า เดือนเนี้ย เราเลยต้องเก็บไงให้สีมันดูนะ เดี๋ยวเราดูจะจับตัวเมียตัวนี้ดูหลายปีแล้วจับไม่ได้เอามาเลยมา มาจะดูว่าเกล็ดมันดีไหมเออมามา ชุดนี้ไม่ค่อยได้จับแล้วมันแห่เอาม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 า มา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 เร็วเร็ว มาเร็ว
วิ่งไปนู่น
นี่ไอตัวปีกขาวเนี่ยสวยไงเห็นไหม เห็นไหม มันผสมกับชุดแดงเราเห็นไหมดู
อืม
เห็นไหมปีกขาวมามีแดงนี่ เป็นลูกผสมเนี่ยตัวนี้เนี่ยสวยเนี่ยตัวนี้สวยเนี่ย ตัวปีกขาวเนี่ย แม่จะจับตัวเมียไอ้ ไอ้ตัวขาวดูว่ามันเกล็ดมันสวยไหม
ไม่ให้จับ
ชุดนี้ของเราก็ผสมเลือดชิดนะ ก็เราจะเก็บตัวเมียไว้ไง คืออาจจะยังใช้ไม่ได้อะไปซ้อมไปอะไรอะนะแต่ว่าของเราเลือดชิดเราเราเก็บสายเราไว้ก่อน ไม่ให้มันตายเพราะชุดนี้เรามีแค่ตัวเมียแค่สองตัวเอง ชุดแท้เราอะ อืมเราชอบสายไหนเราก็ต้องยืนยืนสายไว้ก่อนแล้วก็เราไปเอาแม่ที่อื่นน่ะก็อาจจะดีกว่าของเราอะนะ แต่แต่บางทีอะ พอออกมาแล้วมันไม่เก่งไงเข้าใจปะ พอออกมาแล้วมันเล่นไม่ได้เราไม่รู้เขาผสมมายังไงแม่ไก่อะแล้วว่ามันหาซื้อไม่ยากอะแต่จะหาแบบ อย่างเงี้ยเรารู้เขาละนะเรารู้แม่เออสายเราเป็นยังไงจิตใจ เหนียวไหมเออจ่ายลูกเนี่ยเราก็เพิ่งรู้นะเพราะไก่ทุกทีเราก็ไม่ได้ผ่าเลือดเราไม่มีเวลา
อืม
พอดีได้ไก่ไอ้ขาวมาก็เลยเลย จะไม่ฟักอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าไม่ฟักนะปีแล้วไม่ได้ฟักเลยทั้งปีเลยไอ้ขาวอ่ะเห็นไหมไม่งั้นได้ลูกไม่รู้กี่คอกแล้ว เราก็ เราไปทำงานเราไม่ได้อยู่นะบางทีเราก็ไม่มีคนเลี้ยงให้อ่ะเราก็เลยเนี่ยเนี่ยขอแม่มึงฟักได้สี่ตัวเนี่ย ชุดนั้นน่ะไข่ห้าฟองเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าเออ พอของเรามันผ่ามาแล้วมันเก่งไง มันใช้ได้พอเล่นได้แหละไม่ได้ถึงก็เก่งหรอก พอเล่นได้เลยแหละ อืม แต่เรายังว่าจะเลิกเลี้ยงแล้วไง เราถึงได้รู้ว่าโอ้ไก่แล้วมันก็พอมาผ่าแล้วมันจ่ายลูกดีไงเราก็เลยต้องเก็บสายเราไว้ อย่างแม่ที่อื่นน่ะเรามาเราไม่รู้ว่าเราเขาผสมมาแบบไหนยังไง บางทีมาแล้วมันมันก็ไม่เข้า นะ แล้วเรื่องจิตใจเราก็ไม่รู้อีกใช่ไหม อย่างแม่ไก่บ้านเราเนี่ย เรื่องใจไม่ยังนั่นตีกันจนตายอ่ะ นะมันมีคือสองตัวเนี่ยตายไปตัวนะตัวนั้นน่ะมันตีกันขนาดขังแล้วนะ ไม่ยอมแพ้กัน ใจเราของเราเหนียวอยู่แล้ว ทีนี้เราไปเอาตัวเมียที่อื่นมามันก็หาได้แหละแต่เราไม่รู้เนาะ เขาผสมมาแบบไหนจิตใจยังไง เออเราก็เลยเก็บสายเลยเนี่ยอย่างไอ้ชุดขาวชุดดำ อ่ะอย่างชุดดำเนี่ยเราเพาะเองกับมือเลย นะรู้แม่รู้พ่อ เนี่ยอย่างเงี้ยเราว่าเออ ได้ผ่าน เราเลยจะทำสายดำสายขาว สายแดงสามสายเอาเอาในบ้านเราก่อน ยังไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเอาไก่ที่อื่นเข้ามาตอนนี้ยังไม่ต้อง เอาสายเราให้พอก่อนนะแล้วก็คัดตัวเด่นๆออกมา พยายามแบบเล่นเลือดให้ข้นไว้ ถ้าเดี๋ยวไปเจอไก่ที่ว่าถูกตาเราพ่อไก่อะไรเงี้ย เรามาผ่าสุดเข้าโป๊ะเลย แต่เราก็ไม่มีเวลาไงไม่งั้นเราก็ เพาะไปแล้ว ปีแล้วทั้งปีอะเพาะสี่ตัวลองคิดดูไข่ห้าลูกอะ ถ้าไม่เพาะก็ปีนี้ก็ยังไม่เพาะอีกก็ไม่รู้ไง อืมเราก็ไม่มีเวลา เราไปทำงานทีก็หลายเดือนแล้วไงไปทีสี่ห้าเดือน ใครจะมาดูให้เราล่ะไก่ เป็นความจริงนะว่ามันไม่มีคนดูนะ เออถ้าไก่อย่างเงี้ยเราเรา ขายไม่แพงอ่ะนะ ไก่เราสวยอ่ะมันเยอะอ่ะเราก็ต้องขายออกบ้างนะ เราก็ไม่มีเวลาเราคนชอบไง แล้วเดี๋ยวเวลาเราเราไม่ได้ไปทำงานเนี่ย เราอยู่บ้านอ่ะเออทีนี้เราก็มีไก่ของเราเล่นเราก็คัดไว้ ชุดละตัวสองตัวก็พอแล้ว พอเวลาเราไม่ได้ไปทำงานเนี่ย เราเกษียณแล้วเราก็มีชุดของเราไว้ไง
ไอ้ก้าน ไอ้ก้าน
ไอ้การ
ยังไม่ได้ให้มันนี่
อย่าง ไอ้การ ไอ้การมันก็กินข้าวเปลือกหน่อยนึง นี่นี่นี่เรากำลังผ่านี่ชุดนี้แม่
ไอ้ขาว ไอ้ขาวกับ
นี่ ไอ้ขาวว่าชุดเพชรดำนี่
อ๋อ
นะ ตัวเนี้ยมันจะสูงหน่อยตัวเมียตัวเนี้ยเราก็เราเห็นแล้ว มันเป็นแบบออกแบบเป็นไก่หัวบนนะ เออ แม่นอยู่แม่เนี่ยเร็วด้วย
อืม
นะมันสูงไงเห็นไหมดูแม่นี่สวยเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะผ่าเอากระดูกงอนเข้ามาหน่อยนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอากลับมาเข้าสายไอ้เพชรดำใหม่ เอาลูกมันอะเรายังทำสายอยู่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเออตัวผู้อ่ะจะเล่นได้ไม่ได้เราไม่รู้เราจะเพาะตัวเมียนะ เออ เราก็ต้องเลือกนะ พอเราดูแล้วแม่ไก่ไอ้ตัวนู้นมันโยนลูกหน้าไอ้ตัวไอ้ตัวดำอ่ะนะ เห็นมันดีๆแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นไก่ ยืนกันกันนะ ไม่ไม่บุกมากเป็นไก่หัวหัวบนนะ เฝ้าตีตัวเมียตัวเนี้ย ถอดถอดตีไม่ไม่ลงเลย เนี่ยเนี่ยแล้วเรายังมาเข้ากับไอ้ขาวดูว่ามันจะยังไง อย่างน้อยอ่ะเราได้กระดูกอ่ะโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะ เออ อันนี้มันเป็นลูกผ่าเราไงแต่แต่แต่เราก็จะมีลูกลูกที่ว่าเลือด ข้นอยู่ทุกชุดอ่ะ ชุดดำชุดขาวเราจะมีเลือดชิดไว้ เรายังไม่ทิ้งอ่ะ ถึงเวลาเราก็เอามาแมทกันนะ ดูว่ามันจะเข้าเปล่า เนี่ยแม่นี้เราก็ดี กำลังฟักเลยไข่ตั้งสิบลูก
อืม
ชุดนี้ลูกแม่ด้วนนะ
อืม
ลูกแม่ด้วนก็พ่อไอ้ขาว ชุดเนี้ย
แม่ด้วนนี่มาจาก
เป็นชุดเออลูก มาง่อนชุดอุ้งอิงไง
อืม
เออ แล้วไอ้แม่ด้วนเนี่ยไอ้ตัวพ่อมันน่ะเป็นเยียแดงนะ ตัวนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้เขามาสายไหน อันนี้ มันเกาะกันเองอ่ะนะ แต่เรารู้ว่าเออมันมันก็มีตระกูลง่อนนะแต่ไม่รู้ง่อนที่ไหน มันเป็นเยียแดงนะ ตัวพ่อมัน
นะไอ้การหิวแล้ว
มาการเลย มึงกินเลยแบบนี้การ เหี่ยหมดแล้วมั้ง เฮ้ย ย่านเพีย แม่งเลยเนี่ย มามา ปกติเราจะให้ข้าวเปลือกแต่ว่ามันก็อยากกินอย่างนี้มั่งแหละไก่ กินข้าวเปลือกอย่างเดียวมันก็เอือมนะ มันก็ต้องมีผักมั่งอะไรมั่ง ไปตามภาษามัน มาไอ้การมา อาการมาอ่าดูดูดูที่กินนั่นน่ะเอามา มามามาดิ เนี่ย ทีแรกเราจะทำที่กินไว้ข้างนอก แต่เนี้ยเดี๋ยวไม่ได้หรอกเดี๋ยวไก่มันหลุดมาเลาะกันนะเอาหัวโผล่มาไอ้ตัวนอกตีพอดีกันเสียสองตัวเลย เลยทำอย่างนี้ดีกว่าให้กินข้างใน นี่เราก็ทำตะข่ายสองชั้นนะ
อืม
กันไก่ตีกัน พอมาเจอกันก็วิ่งกลายเป็นออกกำลังกายนะทีนี้ คือไก่แล้ว บางทีมันเข้ามันก็ดีแล้วมันไม่เข้ามันก็ไม่เก่ง มันอยู่ที่เรา แหละ
ชมพู่
มันไม่มีใครรู้ได้หรอก บางทีไก่ดีดีมันมา ไก่ ดีนะไก่ก็ดีนะ
อันนี้ต้นเขยตายแม่ยายชักบก เป็นต้นสมุนไพร อ่า ต้นสมุนไพร อ่า
ดีอ่ะ เขาไปหาตีไก่มาแพงๆเพราะผสมไม่เข้า
รักษา รักษาโรคเกี่ยวกับพวกงูสวัด
เฮ้ย ทำแล้วเดี๋ยวมันจะถอดใส่ให้มันเลย
มีต้นเล็กๆขึ้น
ไม่มึงก็กระเถิบเข้ามาดิ มึงก็เถิบเข้ามารอนดิ มันบังแสง บังแสงไก่เข้าใจป่ะ เออ เจาะพวกคุณนี่เห็นป่ะ
ชมพู่ออกดอกดกมาก
ออกนะ เถิบเข้าไปรอนได้นะ เออ เอาให้มันพอดีเหล็กนี่พอแล้ว ตรงนี้มันบังแดดไก่ไงเข้าใจป่ะ
ทำไมอะ
บังไง
ทำผิดอีกแล้วเหรอ?
อืม